สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ขวัญฤดี กลมกล่อมอุ้มท้องยอมหนีแต่งนักแสดงรุ่นใหญ่ขวัญฤดี กลมกล่อมที่วันนี้จะมาเปิดชีวิตในวงการบันเทิงกว่า สามสิบแปด ปีพร้อมเล่าประสบการณ์เคยขึ้นหน้าหนึ่งมาแล้วเพราะประกาศแต่งงานฟ้าแลบกับพระเอกดังปูอนุวัฒน์พร้อมทั้งเคลียร์ประเด็นเป็นคุณแม่สุดหวงสแกนหนุ่มๆให้บุตรสาวน้องหยดน้ำซึ่งงานนี้คุณแม่ขวัญจะมาเปิดใจผ่านทางรายการดังถามว่าถ้าย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบแปด ปีที่แล้วเล่นละครเรื่องแรกเรื่องอะไรเจ้าตัวตอบว่าเรื่องตุ๊กตาแต่ไม่ใช่ผีนะเป็นตุ๊กตาที่มาจากหนังสือการ์ตูนเป็นละครครอบครัวผลตอบรับเรื่องแรกดีมากแฟนคลับเยอะมากเพราะเป็นละครตอนเย็นเป็นละครครอบครัวสมัยก่อนเขาเขียนจดหมายส่งมาพอละครออกไปได้สักระยะหนึ่งจดหมายมาที่บ้านเยอะมากถามว่าช่วงนั้นกำลังพุ่งๆเลยแล้วอยู่ดีๆหยุดเล่นละครไปเลยเกิดอะไรขึ้นเจ้าตัวตอบว่าไปเจอเนื้อคู่ก็เลยได้ตกล่องปล่องชิ้นคือก่อนที่จะแต่งงานพี่ขวัญได้เป็นนางเอกอยู่เรื่อยๆจนเรื่องล่าสุดดารายันได้มาเจอกับพี่ปูอนุวัฒน์ถามว่าหลายคนช็อกอยู่ดีๆประกาศแต่งงานเจ้าตัวตอบว่าที่ช็อกไม่ใช่ประกาศแต่งงานนะที่ช็อกเพราะว่าได้ขึ้นหน้าหนึ่งไทยรัฐขวัญฤดีท้องแล้วจ้าในสมัยก่อนคนยังไม่ยอมรับเท่านี้พี่ขวัญคิดว่าในเมื่อคนเรารักกันบุตรของพ่อก็คือคนนี้ที่เราคบจะเอาเป็นสามีในอนาคตก็ไม่ได้เสียหายอะไรเราไม่ใช่ท้องกับใครไม่รู้ถามว่าพอรู้ว่าท้องตอนนั้นตั้งใจไหมเจ้าตัวตอบว่าก็ไม่ได้ตั้งใจเข้ามาเองพอรู้ว่าท้องไม่ตกใจนะดีใจมากกว่าพี่ขวัญคิดว่าอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดแล้วเราไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนมันเป็นชีวิตของเราที่จะสร้างครอบครัวขึ้นมาถ้าใครว่าเราก็ไม่เป็นไรมันคือชีวิตของเราและเราก็รู้ว่าเรารับผิดชอบตัวเองได้ถามว่าจะแต่งอยู่แล้วข่าวหลุดได้ยังไงเจ้าตัวตอบว่าพี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าหลุดออกไปได้ยังไงเพราะตอนนั้นพี่ก็แพ้ท้องมากทำรายการอยู่ก็ต้องหยุดถามว่าเห็นตัวเองในหน้าหนังสือพิมพ์ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างเจ้าตัวตอบว่าดีใจตื่นเต้นพี่ปูดูอันนี้ได้ลงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้าหนึ่งถามว่าจริงไหมที่หลังจากมีน้องหยดน้ำชีวิตการเป็นนางเอกของพี่ขวัญก็จบลงตั้งแต่นั้นเจ้าตัวตอบว่าถูกต้องค่ะพอพี่ขวัญมีบุตรมีครอบครัวจบสิ้นการเป็นนางเอกตั้งแต่นั้นมาพอเรามีบุตรแล้วด้วย character ของพี่ขวัญด้วยมั้งก็เลยไม่ได้เป็นนางเอกแล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Trusto Media ขอบคุณครับ